สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวญาณทิพย์แสงทอง รหัสนักศึกษา หกห้าสองสี่สี่สี่หนึ่งศูนย์สองเจ็ด อยู่คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขารัฐประศาสนศาสตร์ค่ะ คราวนี้หนูจะมา present เรื่อง การค้าระหว่างประเทศไทยกับเกาหลีใต้ค่ะ บทนำ ความสัมพันธ์ทางการค้าระหว่างประเทศไทยกับเกาหลีใต้ มีความสำคัญอย่างยิ่งในบริบทของเศรษฐกิจภูมิภาคเอเชียตะวันออก โดยทั้งสองประเทศมีการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการในหลาย ๆ ด้าน ทั้งการค้า การลงทุน และการแลกเปลี่ยนเทคโนโลยี เกาหลีใต้ถือเป็นหนึ่งในคู่ค้าหลักของไทยในภูมิภาคนี้ โดยเฉพาะในด้านการส่งออกสินค้า อุตสาหกรรม และการนำเข้าเทคโนโลยีที่ทันสมัย ขณะที่ประเทศไทยก็เป็นฐานการผลิตและตลาดสำคัญสำหรับสินค้าและบริการของเกาหลีใต้ ความร่วมมือทางการค้าระหว่างสองประเทศนี้ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่การซื้อขายสินค้า แต่ยังขยายไปถึงการลงทุนทางธุรกิจร่วมกัน และการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ซึ่งถือเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยเสริมสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจ และส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองประเทศอย่างยั่งยืนค่ะ ประวัติความสัมพันธ์ทางการค้า ความสัมพันธ์ทางการค้าระหว่างไทยกับเกาหลีใต้ เริ่มต้นในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ แต่มีการพัฒนาอย่างชัดเจนในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เมื่อเกาหลีใต้เริ่มขยายอุตสาหกรรมและเทคโนโลยี การค้าสินค้าเครื่องจักรและอุปกรณ์อุตสาหกรรมเพิ่มขึ้น และไทยเริ่มเปิดตลาดให้กับสินค้าเกาหลีใต้ เช่น อิเล็กทรอนิกส์ และรถยนต์ ในช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ถึงปี สองพัน ความร่วมมือทางการค้าระหว่างสองประเทศมีการขยายตัวอย่างมาก โดยเฉพาะในด้านการลงทุนและการพัฒนาเทคโนโลยีค่ะ สินค้าไทยที่ส่งออกไปเกาหลีใต้ สินค้าหลักที่ไทยส่งออกไปเกาหลีใต้ได้แก่ อาหารและผลิตภัณฑ์เกษตร เช่น ข้าว ผลไม้ อาหารทะเลแปรรูป ยาง เครื่องจักร และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เคมีภัณฑ์ และเสื้อผ้าสำเร็จรูป ซึ่งช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ทางการค้าระหว่างทั้งสองประเทศค่ะ สินค้า สินค้าที่ไทยนำเข้าจากเกาหลีใต้ สินค้าที่ไทยนำเข้าจากเกาหลีใต้ได้แก่ อิเล็กทรอนิกส์และเครื่องจักร ยานยนต์และชิ้นส่วน เคมีภัณฑ์ เครื่องสำอาง และสินค้าอุตสาหกรรมหนัก ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนการพัฒนาอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีในประเทศไทย ปริมาณและมูลค่าการค้า ตัวเลขที่สำคัญ มูลค่าการค้าระหว่างไทยและเกาหลีใต้ในปี สองพันยี่สิบสาม อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านเหรียญสหรัฐ โดยการส่งออกของไทยไปเกาหลีใต้มีมูลค่าประมาณ เจ็ดพัน ล้านเหรียญสหรัฐ และการนำเข้าจากเกาหลีใต้ก็มีมูลค่าประมาณ เจ็ดพัน ล้านเหรียญสหรัฐเช่นกัน ผลกระทบจากโควิด การระบาดของโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบต่อการค้าระหว่างไทยและเกาหลีใต้ในหลายด้าน เช่น มูลค่าการค้าตลาดลดลง การหยุดชะงักของกิจกรรมเศรษฐกิจ และปัญหาห่วงโซ่อุปทาน รวมถึงการขนส่งสินค้าที่ล่าช้าและเพิ่มต้นทุน อย่างไรก็ตาม หลังจากฉีดวัคซีนในปี สองพันยี่สิบเอ็ด การค้าระหว่างสองประเทศเริ่มฟื้นตัวและมีการปรับตัวในด้านการค้าผ่านช่องทางออนไลน์และการปรับกลยุทธ์การส่งออกค่ะ ความสำคัญของเกาหลีใต้ต่อเศรษฐกิจไทย ข้อได้เปรียบของความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจไทยและเกาหลีใต้ ได้แก่ การเข้าถึงเทคโนโลยีและนวัตกรรมจากเกาหลีใต้ การลงทุนที่ช่วยเสริมสร้างอุตสาหกรรมและสร้างงานในไทย การขยายตลาดส่งออกสินค้าไทยไปยังเกาหลีใต้ และการพัฒนาความร่วมมือด้านการท่องเที่ยวและวัฒนธรรม ซึ่งช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับเศรษฐกิจของทั้งสองประเทศค่ะ ข้อเสียเปรียบของความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจไทยต่อเกาหลีใต้ได้แก่ การพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างประเทศ การขาดดุลการค้าจากการนำเข้าสินค้าจากเกาหลีใต้ในปริมาณสูง การพึ่งพาอุตสาหกรรมบางประเภทที่อาจเสี่ยงหากเกิดเปลี่ยนแปลงในตลาด และการแข่งขันจากสินค้าราคาถูกที่อาจทำให้สินค้าของไทยไม่สามารถแข่งขันได้ค่ะ ความสำคัญของไทยต่อเศรษฐกิจเกาหลีใต้ ประเทศไทยมีความสำคัญต่อเศรษฐกิจเกาหลีใต้ในหลายด้าน โดยเฉพาะในเรื่อง หนึ่ง ตลาดส่งออก ไทยเป็นตลาดสำคัญในการส่งออกสินค้าของเกาหลีใต้ เช่น อิเล็กทรอนิกส์ ยานยนต์ และเครื่องจักร โดยไทยเป็นหนึ่งในสิบตลาดส่งออกหลักของเกาหลีใต้ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ สอง ฐานการผลิตและการลงทุน เกาหลีใต้มีการลงทุนในไทยอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมยานยนต์ อิเล็กทรอนิกส์ และเครื่องใช้ไฟฟ้า ไทยเป็นฐานการผลิตสำคัญที่ช่วยให้เกาหลีใต้สามารถขยายการผลิตสินค้าและบริการในภูมิภาคอาเซียน สาม การขยายธุรกิจในภูมิภาค การมีตลาดในประเทศไทยทำให้เกาหลีใต้สามารถขยายธุรกิจในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้ง่ายขึ้น เนื่องจากประเทศไทยเป็นประตูสำคัญในการเข้าถึงตลาดอาเซียนค่ะ สี่ การร่วมมือด้านการท่องเที่ยว การท่องเที่ยวระหว่างสองประเทศมีการเติบโตอย่างรวดเร็ว ไทยเป็นจุดหมายปลายทางที่สำคัญสำหรับนักท่องเที่ยวเกาหลีใต้ ซึ่งส่งผลดีต่อการเติบโตในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและบริการของเกาหลีใต้ค่ะ ทั้งหมดนี้ทำให้ไทยเป็นพันธมิตรทางเศรษฐกิจที่สำคัญต่อการเติบโตและพัฒนาของเกาหลีใต้ค่ะ อุปสรรคในการค้าระหว่างไทยต่อเกาหลีใต้ อุปสรรคในการค้าระหว่างไทยกับเกาหลีใต้ หนึ่ง ความแตกต่างด้านมาตรฐานและกฎระเบียบ สอง อัตราภาษีและค่าธรรมเนียม สาม ความแตกต่างทางวัฒนธรรมและการดำเนินธุรกิจ สี่ ความผันผวนของค่าเงินค่ะ ข้อได้เปรียบ หนึ่ง ความร่วมมือด้านเทคโนโลยี สอง การลงทุนจากเกาหลีใต้ที่ช่วยพัฒนาอุตสาหกรรมไทย สาม ตลาดส่งออกสำคัญสำหรับสินค้าเกษตร สี่ ความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งในด้านการท่องเที่ยวและวัฒนธรรม ข้อเสียเปรียบในด้านการค้าระหว่างไทยกับเกาหลีใต้ หนึ่ง การขาดดุลการค้า สอง การแข่งขันจากสินค้าราคาถูก สาม การพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างประเทศ สี่ ความยากลำบากในการเข้าใจตลาดเกาหลีใต้ค่ะ โอกาสในอนาคต ข้อได้เปรียบในการค้าระหว่างไทยกับเกาหลีใต้ หนึ่ง การเข้าถึงเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย สอง ตลาดส่งออกที่มั่นคงสำหรับสินค้าเกษตร สาม การลงทุนจากเกาหลีใต้ที่ช่วยพัฒนาอุตสาหกรรมไทย สี่ ความร่วมมือด้านนวัตกรรมและการผลิต ข้อเสียเปรียบในการค้าระหว่างไทยกับเกาหลีใต้ หนึ่ง การขาดดุลการค้า เนื่องจากไทยนำเข้าสินค้าจากเกาหลีใต้มากกว่าการส่งออก สอง การแข่งขันจากสินค้าราคาถูกและคุณภาพสูงของเกาหลีใต้ที่อาจทำให้สินค้าบางประเภทจากไทยไม่สามารถแข่งขันได้ สาม การพึ่งพาเทคโนโลยีจากเกาหลีใต้ ซึ่งอาจเสี่ยงต่อการขาดการพัฒนาเทคโนโลยีในประเทศ สี่ ความยากในการเข้าใจตลาดเกาหลีใต้และพฤติกรรม ตัวอย่างความสำเร็จของความร่วมมือ ตัวอย่างความสำเร็จของความร่วมมือทางการค้าระหว่างไทยกับเกาหลีใต้ค่ะ หนึ่ง ความร่วมมือด้านอุตสาหกรรมยานยนต์ บริษัทเกาหลีใต้ เช่น ฮุนได และเกีย ได้ลงทุนในไทยเพื่อเปิดโรงงานผลิตรถยนต์ และชิ้นส่วนยานยนต์ ส่งผลให้ไทยกลายเป็นศูนย์กลางการผลิตยานยนต์ในอาเซียน และช่วยเพิ่มการส่งออกยานยนต์ไปยังตลาดต่างประเทศค่ะ สอง การส่งออกผลไม้ไทยไปเกาหลีใต้ ผลไม้ไทย เช่น ทุเรียน และมังคุด ได้รับความนิยมในเกาหลีใต้ ทำให้การส่งออกสินค้าการเกษตรของไทยไปยังเกาหลีใต้ได้เพิ่มขึ้นอย่างมาก ส่งผลดีต่อเศรษฐกิจการเกษตรของไทยค่ะ